ได้ดูใน Facebook หรือเปล่าที่เขาแจกทองอะ เขาให้พี่ฟ้ามาวงหนึ่งเพราะว่าพี่ฟ้า ทำดีขายเก่ง เขาเลยให้เป็นรางวัลก็เลยใส่เลย ผมยังไม่แห้งดีเพราะว่าแบบเพิ่งสระผมแล้วก็เป่า ก็เลยจะเป็นกระจุกกระจุก Grand Pageant ไม่ต้องซื้อแล้วนะ พอแล้วนะ ขัดไม่ออกอะไอสเปรย์ฉีดผมสีดำอะ มันติดในเล็บอะเอาไม่ออก ดูเป็นคนไม่สะอาดเลย อยากตั้งกล้องเพราะว่าเหมื่อย ให้ทุกคนได้เห็นหน้าแบบพอได้หายคิดถึงกันบ้างไม่มีอะไรหรอกไลฟ์เนี้ยเดี๋ยวพี่ฟ้าก็ต้องเอาสักเที่ยงเอาสักตีหนึ่งก็จะนอนละ วันนี้แอบไปกินข้าวต้มมาข้างนอก เพราะรู้สึกว่าแบบวันนี้เราทำงานทั้งวันเลยตื่นเช้าแล้วก็ ทำภารกิจ มาทั้งวันก็เลยอยากให้รางวัลตัวเองว่าอยากกินข้าวต้มแสงชัย ก็ไปกับพี่สาว ไปกินต้มบ๊วย แล้วก็กลับ ก็รู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตอีกหนึ่งอย่างเวลาที่เราได้กินอะไรอร่อยๆหรืออยากสิ่งที่เราอยากจะกินนะ มันเหมือนเป็นการชาร์จแบตมากๆเลย When you sleep my queen maybe next 10 minutes ตีหนึ่งจริง นับเลย6 นาทีลงละ มองกล้องได้ไหมอยากสบตา พอไหม สูงไม่พอดิ สั่งรองเท้าส้นสูงเพิ่มไปละ ผมอ่ะ ฟิลเตอร์เธอ คอนแทคอะไรล่ะ เธอมันเก่งอยู่นะ คิดถึงนะ แล้วก็หาซื้อไปซื้อนมกันมาจริงๆ จะบ้าตาย ซื้อนมมาส่งที่โรงแรมงงมาก ด้อม Love you so much my only one queen. Love you too. Thank you for support me นะ โอ้ยอีก4 นาทีจะไปแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า พรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า เพราะว่าพี่ฟ้ามีไปงานตอน7 โมง รู้จักคลินิกเพิ่มความสูงของฮาน่าจำได้ปะ ของอะไรนะ ด้อมเขาจริงจัง ใช่ จริงจังมาก นี่งงนะ บอกว่า อยากให้พี่ฟ้าสูง ก็คือสั่งนมกันมา2 แพ็ค งงมาก โอ้ยฟิลเตอร์มันจับหน้าแล้วอะ โอเค สบายสายละ ไม่มีฟิลเตอร์แล้วรู้สึกว่าหน้าเหมือนเด็กเกินไป ไหนชา ถามไม่มีหางเสียงไม่น่ารักเลย ไหนพี่ชาคะอะไรอย่างเงี้ย ไหนชา ไม่น่ารักเลย อะไรอะ Hope you sleep well tonight, my prince. Have a sweet dream. You too นะ sweet dream babe. พี่ชาน่าจะอยู่ห้องไม่ห้องมากก็ห้องดี ไม่ห้องดีก็ห้องมาลีแหละ พัก ไม่สูงไปกว่านี้แล้ว ในด้อมเราพ่อบอกฝันดีอยู่นะ บอกในนี้ได้ไหมอ่ะ ฝันดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนักหน่วง หน้าบ้านหลังบ้าน ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็รักทุกคนมากๆนะคะ ชาวด้อมของเราอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือแกง ให้น้อยลงหน่อยก็ได้ แกงพี่ฟ้าเก่งมาก จับผิดกันเก่งเวอร์ และอีกอย่างหนึ่งนะ แป้นพิมพ์พี่ฟ้าบางทีมันสลวนไง มันเลยพิมพ์คำนี้ แต่มันไปเด้งอีกคำหนึ่งอะ โอ้โห ไวมาก ใช่ ฝันดีนะคะทุกคน ตีหนึ่งแล้ว พี่ฟ้าจะลงเล่า คืนนี้ เห็นชุดนอนไปงั้นแหละ ก็เห็นว่าซื้อขึ้นมาแล้ว ก็เลยแบบใส่ซะหน่อยละกัน เดี๋ยวจะไม่สบายใจ จริงๆได้ชุดนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ขอนแก่นแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ เพิ่งจะได้ใส่ อยากให้พี่ฟ้ามาร้านอาหารเหนือเชียงใหม่แล้วจะติดใจ พี่ฟ้าเคยไปเชียงใหม่อยู่ เจได เดี๋ยวรอแบบเสร็จภารกิจทุกอย่างอะไรเรียบร้อยก่อน อยากจะไป เขาเรียกอะไรนะเชียงใหม่อะ ท่าอะไรนะ ท่าช้างเหรอ ใช่ไหม ท่าช้างปะ ดูแลตัวเองด้วยนะ เช่นกันนะคะ พี่ฟ้าอยากเจอ พี่ฟ้ามากๆ มาเจอกันได้ค่ะ เดี๋ยวเนี้ยมันจะเริ่มมีงานอีเวนท์ที่ต้องออกอีเวนต์แล้วมาเจอกันได้นะ ท่าช้างใช่ไหม ท่าแพ ท่าแพเหรอ ท่าช้างหรือท่าแพ ท่าช้าง ใช่ ช่างมันเนาะ น่าจะทั้งท่าช้างและท่าแพแหละ สองท่าละกัน ทุกคนไม่ต้องเถียงกันแล้วนะ พี่ฟ้าให้สองท่าเลย ทั้งท่าช้างและท่าแพ โอเคนะ ใช่ จะบอกว่า ท่าช้างอะสาวเยอะมาก แล้วฉันไปทุกรอบแล้วฉันชอบมองจอ ที่เขาชอบขึ้นอะจออะไรนะ โปรเจคเตอร์หรอ เขาเรียกว่าจออะไรไม่รู้ จอ LED ที่เขาจะชอบขึ้น สาวๆในร้านอะ แล้วเชียงใหม่นี่เป็นอะไรที่แบบ ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เลยอะ จริง สาวสายหวาน ไม่หวานนะ วันที่พี่ไปนี่ก็เป็น feel แบบ เซ็กซี่อยู่นะ แต่ละคนน่ะ แต่ก็ต้องยอม อุ้ย แต่ก็ต้องยอมสาวเหนืออยู่หนึ่งอย่าง คืออะไรรู้ไหม ผิวดีมาก ขาวมาก ขาวอะไรขนาดนั้นนะ นี่ไปนี่เป็นจริงๆอะปกติเป็นคนพี่เป็นคนที่ชอบเต้นมากเลยเจได ยิ่งได้เป็นสายโจ๊ะสายอะไรเงี้ยนะขอให้บอก แต่วันนั้นนะที่ไปท่าช้างคือไม่ได้เต้น นั่งอย่างเดียว ดูอย่างเดียว เจ็บ ให้เลยท่าช้าง You so sweet and really special for me so much, my queen. Oh, why you so cute, huh? Thank you. Love you. เที่ยวพาทัวร์วัฒนธรรม และสิ่งที่น่าสนใจ ได้นะ เชียงใหม่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเมืองที่แบบ มันเหมือนเข้าไปแล้วเหมือนแบบเหมือนโดนต้องมนต์อ่ะ นี่เรื่องจริง ตอนแรกกะจะไปแค่3 วันไปไปมาๆก็ไป อยู่เป็น10 วัน สาวใต้ฟันสวย ต้องลองฟัน ต้องดูฟัน จริงเหรอ อ๋อแม่กำปอง เล่าประสบการณ์ให้ฟังไหม ไปนอนแม่กำปอง สุดๆไปเลยตอนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะเป็นเหมือนแบบ ตอนนั้นตอนที่พี่ฟ้าไปอะคุณมิ้ววันนี้ค่ะยังไม่นอนอีกเหรอ ฝนตก แล้ว มันมืดมากขึ้นไปแม่กำปองเข้าที่พักแล้วเหมือนขาดการติดต่อ ฉันวังเวงมากแล้วระหว่างที่ฉันนอนอ่ะฉันไปกับดอลลี่นะดอลลี่ก็อยู่ มัน มีเสียงคนเดินตลอดเวลารอบห้องฉันเลยอ่ะเป็นห้องที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนอน มันเหมือนเป็นบ้านแบบบ้านที่อยู่บนเขาอ่ะ แอบวังเวงใจลอย จะลงไลฟ์ตีหนึ่งอ่ะให้4 นาทีก็ได้ ไม่น่าพูดถึงเรื่องสาวเลย มันคึกคืน ฉันหมายถึงฟันนี่ ฟันนี่ ไปสิ่งทวิตตัวจริงโอพักเลย ตอนนี้คืองงไปหมดยังถามตัวเชื่อไหมว่าเข้าติ๊กไม่ใช่เข้าติ๊กเข้าทวิตเตอร์ยังงงเลยว่าไอ้ที่รีไปเนี่ยใช่ทวิต เราปะวะ ทำถูกปะวะ อะไรเงี้ย ตอนนี้งงไปหมดละทวิตใครเป็นทวิตใครมันน่าทุบไอ้พวกที่ ใช้ชื่อเรายังไม่เท่าไหร่มันยังมาตั้งใส่ตัวจริงเหมือนกันอีก อยากจะทุบให้หลังแอนแค่นี้ก็งงจะแย่อยู่แล้ว เข้าใจคำว่าทุบหลังแอนปะ มันจะตั้งวงเล็บตัวจริงกันทำไมไอ้เราอุตส่าห์ใส่ไว้ว่าเราเป็นตัวจริง เพราะทวิตคนก็แบบ ใช้ชื่อเราชื่อคนอื่นเยอะมาก มันพาเรางงไปด้วยไงเขวเลย เข้าทวิตบางทีเราก็ ไอ้ที่โพสต์เมื่อกี้มันใช่ของเราปะวะอะไรเงี้ย เพิ่งกลับจากสุราษฎร์วันนี้คือพรุ่งนี้ฟ้าไปสุราษฎร์นะรู้ยัง พักผ่อนเยอะๆนะสาวคิดถึงนะสาวใหม่โกเกะ แล้วมันไม่16,000ไม่นอนกันเหรอ จะตีหนึ่งแล้วอะ เออตีหนึ่งแล้วเหอะ ชอบสาวภาคไหนจริงๆชอบทุกภาคค่ะ เพราะแต่ละภาคก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไป ภาคเหนือเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบ เขาจะมีความ ตะต่อนยอนมันจะมีความน่ารักความแบบ เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างที่ ดูแล้วไม่เบื่อ อันนี้คือเสน่ห์ของสาวภาคเหนือ แต่เป็นเสน่ห์สาวภาคอีสานเนี่ยจะเป็นสายแซบเลยอะ แซบแบบ อันนี้วัดจากสิ่งที่พี่ฟ้าไปเจอมานะ ที่ฟ้าไปเจอมาได้แบบไปเที่ยวแล้วไปเจอแบบอะไรเงี้ย คือ ภาค เมื่อกี้พูดภาคอะไรนะภาคอีสานปะจะเป็นแนวแซบเป็นแนวแบบ เป็นผู้หญิง แซบแซบ เผ็ดเผ็ดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น ภาค กลางภาคกลางนี่จะเป็นผู้หญิงสไตล์รู้ทันทุกเหตุการณ์ก็คือจะเป็นผู้หญิงไหวพริบดี หลอกยาก เจ้าชู้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นภาคใต้ ก็จะเป็น feel แบบดุดุ ดุดุหน่อย แต่ว่าสวย เขาก็จะมีความคมอะไรเงี้ยความหน้าชัดอะคนใต้จะหน้าชัดมาก ซึ่งเสน่ห์แต่ละจังหวัดอะเอ้ยแต่ละภาคก็แตกต่างกันออกไป พี่แชมป์มา หลับก่อน <laughs> ไอ้ทำไมยังไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย ดุจริงปะก็จริงนะ นอนดึกจังนอนแล้วค่ะหนูจะนอนแล้ว หนูปิดไฟแล้ว หนูจะลงไลฟ์แล้ว คนในนี้ชวนหนูคุยอ่ะหนูปิดเลยก็ได้ปิดเลยดีไหม คนในนี้ชอบชวนหนูคุยตอนแรกหนูจะลงไลฟ์แล้ว รีวิวชาล็อตเหรอ ก็เป็นผู้หญิงที่ ตรงๆอ่ะ งงไหม ตรงอ่ะ แบบ ตรงๆ feel แบบ แมนแมน แล้วก็ ก็เป็น feel แมนแมนตรงๆอะไรเงี้ย น่ารักดี ก็จะมีความ ขี้อ้อนบางครั้ง บางครั้งก็จะ ดุ ตรงๆ ก็ตรงๆ จะพูดยังไงอะ ก็นั่นแหละ มีเสน่ห์ไหมมี ก็มีเสน่ห์นะ ฟันสวยไหม ไม่เคยจ้องฟันเลยอะ ไม่เคยจ้องฟันน้องเขาเลย จ้องแค่ตา โอ้ยไม่กล้าจ้อง เป็นคนที่จ้องหน้านานมากไม่ค่อยได้อะ ตาสวย ใครเขิน มันไม่มีใครเขินเลย เพราะไม่ใช่ ไม่ได้จ้องนานเพราะว่า เออเขินแหละ เขินก็ได้ ตัวจริงปะ พักนะ ปวดหัวมาก พูดตรงจากใจ ก็เขินแหละ ทุกคนพี่ฟ้านอนแล้วนะ กูดไนท์นะ แล้วคิดดูดิฟันขาวถึงขนาดว่า ยิ้มอะแล้วแบบ <laughs> แล้วมันเห็นอะ <laughs> โป๊ะมาก แอบยิ้ม แต่ว่าฟันเรืองแสงออกมาเมื่อกี้ น่ากลัวมาก <laughs> เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอะรีบเปิดไฟเลยกลัวตัวเองมากเลยอะฟันมันเรืองแสงออกมา อุตส่าห์แอบยิ้ม เพราะว่าแบบเราแกล้ง คนในไลฟ์ นี่ไง ไปแล้วทุกคน ไปไปมามา จะ 1:30 แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้7 โมง เดี๋ยวจะโดน ดุนะคะ จะโดนดุว่าทำไมไม่นอน แต่พรุ่งนี้ก็ไปแบบตาโบอีก <laughs> เป็นคนที่แบบต่อให้นอนเยอะแค่ไหนนะ แต่ถ้าตื่นเช้าอะตาจะก็ยังคงง่วงอยู่ดีอะไรเงี้ย ตาพี่ฟ้าจะอย่างเงี้ย เล่าเรื่องโป๊ะอะไรหนึ่งอย่างให้ฟังเอามา <laughs> ขอขำก่อนได้ป่ะ วันเนี้ย ทีม Miss Grand Top 10 อะเราไปกันทั้งหมด10คนใช่ไหม อ๋อ9 สี่น้องมาลัยคอเคล็ดคอตกหมอนไปหาหมอก็เลยไม่ได้ไปออกรายการพวกเราไปทั้งหมด ของพี่ฟ้าอีเวนต์วันนี้ทั้งหมด8